เราจะไปพบกับ คุณหมอนายแพทย์ทศเทพบุญทองนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ถึงกรณีที่มีการกล่าว กันในโซเชียลมีเดียนะครับด้วยความหวาดกังวลว่าจะมีเชื้อไวรัสแพร่ระบาดจากประเทศเมียนมาเข้ามาในจังหวัดเชียงราย แล้วก็บอกว่าเป็นเชื้อไวรัสที่ เป็นการเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มีความรุนแรงขึ้น จนกระทั่งทางการต้องสั่งใส่หน้ากากแบบเข้มงวดใครไม่ใส่ปรับ 200 เรื่องเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่ครับ คุณหมอครับช่วยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับ เอาประเด็นเรื่องของ กรณี เรื่องการแพร่กระจายของเชื้อ โควิดในประเทศเมียนมาก่อนนะครับ
ครับ
ประเด็นนี้นี่ข้อเท็จจริงก็คือ มีการระบาดเราเชื่อกันว่าน่าจะเป็นระลอก2ของเมียนมานะครับ
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นในห้วงเวลาประมาณช่วงวันที่ 25-26 สิงหาคม นะครับที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
ก็ประมาณสักวีคหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นเนี่ยเขา report case ที่เมียนมาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาวันละประมาณ100ราย ต่อเนื่องกันประมาณ 2-3 วัน
อืม
จากเดิมที่เมียนมาเขามีตัวเลขนิ่งๆอยู่ที่ประมาณ500กว่าเคสนะครับ
ครับ
ทั้งประเทศนะครับ500กว่าเคส
ฮะ
ก็ปรากฏว่าในห่วงวันที่ 25-26 ต่อเนื่องมา 27-28 เนี่ยเขาเพิ่มมาวันละประมาณ100อยู่ 2-3 วันนะครับ
อืมครับครับ
จนตอนหลังเนี่ยตัวเลขล่าสุดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อวานเนี่ยตัวเลขอยู่ที่พันกับ นิดๆนะไม่ถึง 100นะครับ
อืมครับ ครับ
ก็ทยอยเพิ่มมาวันละประมาณเกือบร้อยเกือบร้อย
ครับ
นะครับตอนนี้ถามว่าพอไล่เรียงไปว่ามันสถานการณ์มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็สถานการณ์จะมีจำนวนเคสเพิ่มขึ้นถ้านับเป็นรายวันเนี่ยเคสที่เพิ่มขึ้นที่เมียนมาเนี่ยจะอยู่ที่รัฐยะไข่
ครับ
กับที่ย่างกุ้ง สองจุดใหญ่
ครับ
เฉลี่ยเนี่ย ที่ละประมาณสัก 30-40 คนนะครับอันนี้ตัวเลขง่ายๆนะฮะเท่าที่ผมพยายามให้เห็นภาพ
อืมครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็น2จุดเนี้ยนะครับ ส่วนรัฐอื่นเนี่ย จำนวนไม่มากนักที่เพิ่มขึ้นตอนนี้ถ้าเรามองแผนที่ประเทศพม่าเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยจะอยู่ทางทิศตะวันออกของพม่า
อืมครับ
นะครับก็พูดง่ายๆชายแดนตะวันตกของไทยเนี่ยก็ติดกับพม่านะครับ
ครับ ครับ
ของเชียงรายเราเนี่ยพื้นที่ชายแดนของเราเนี่ยก็จะติดกับรัฐฉานตะวันออก
ครับ
นะครับ เขาจะมีฉาน ใต้ ฉานเหนือแล้วก็ฉานตะวันออกนะครับเขามีฉานรัฐฉานอยู่3จุดแต่รัฐฉานที่ติดกับเชียงรายเราเนี่ยคือฉานตะวันออกซึ่ง
ครับ
จำนวนเคสที่รัฐฉานตะวันออกเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นในห้วงเวลาตั้งแต่ 26 สิงหาคมมานะครับ
ครับ
ก็มันมาเพิ่มมาเมื่อสักวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยในรัฐฉานมีรายงานขึ้นมา3รายจากเดิมที่นิ่งๆอยู่ที่3รายตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา
ครับ
คือที่นี้ผมพูดถึง26ที่ว่ามียักษ์ไข่กับย่างกุ้งเพิ่มขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้ช่วงนั้นเนี่ยรัฐฉานไม่มีรายงานเลย
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็รัฐฉานนี่ก็ที่เราคุ้นชื่อเชียงตุงท่าขี้เหล็ก
ครับก็
เมืองขยัก
อ่าใกล้บ้านเราครับครับ
เมืองพยักอะไรเงี้ยนะ เมืองยางถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัย
ครับ
นะครับเมืองยาง ล่าสุดเนี่ยที่มีรายงานเพิ่มมาเมื่อวาน3รายเนี่ยคือรู้สึกจะ report มาจากรัฐ จากฉานตะวันออกแต่ว่าเป็นเมืองยางซึ่งอยู่ห่างจาก ท่าขี้เหล็กเนี่ยประมาณ400โลไกลมากครับ
อืมครับครับ
ไกลมากอยู่ขึ้นไปทางเหนือนิดนึงนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้น พื้นที่ชายแดนของเราเนี่ยซึ่งติดกับฉานตะวันออกเนี่ย ถ้าพูดถึงตอนนี้ถึงแม้ว่าที่เมียนมาจะมีสถานการณ์ ที่ยังมีคนไข้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ยังเป็นความเสี่ยงที่ไม่มากนักสำหรับจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้เรามีมาตรการเข้มข้นในเรื่องของการเฝ้าระวัง คนในฝั่งนู้นนะครับที่จะลักลอบเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องอะไรเช่นก็อาจจะ
อืม
ลักลอบเข้ามาหางานทำหรือว่า
อืม
แอบเข้ามานะครับหนีภัยโรคระบาดของเขาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เราก็
ครับ
มองเผื่อไว้ก่อนนะครับก็มีการระแวดระวังแล้วก็ตั้งทีมเฉพาะกิจ
ครับ
พื้นที่หลักๆนะครับก็มีแม่สาย แม่จันแม่ฟ้าหลวงแล้วก็เชียงแสนนะครับก็จะมีทีมเฉพาะกิจ
ครับ
นะ เป็นลักษณะของการลาดตระเวนเดินเท้าด้วยแล้วก็ ตั้งด่านตรวจด้วยนะครับก็
ครับ
ทำงานกัน24ชั่วโมงครับทำกันมาตั้งแต่ช่วงวันที่26 27ที่ผ่านมาแล้วครับ
ครับครับ
อันนี้ไอ้ข่าวที่ว่าประเด็นที่2ที่ว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่เนี่ยผมยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงาน
ครับ
ที่เมียนมานะครับเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือไม่
อ่าฮะ นะฮะ ครับครับ
นะครับแล้วจำนวนผู้เสียชีวิต ที่รายงานในกรณีที่มีการระบาดเกิดขึ้นที่เมียนมาเนี่ย ถึงแม้คนไข้จะเพิ่มขึ้นมาสัก 200-300 คนจากเดิมที่นิ่งๆอยู่เนี่ย
ครับ
ในห้วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมารายเดียวนะครับจากที่เขารายงาน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่า ในข้อเท็จจริงยังไม่สามารถจะยืนยันได้ว่า เป็นสายพันธุ์ใหม่ตามที่อ้างอิงกันนะครับ
อืมครับครับ
อันนี้เป็นหลักวิชาการครับเพราะนั้นผมคิดว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งไป ใช้คำว่าวิตกเกินไปว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่แล้วที่บอกว่าเป็นแล้วตายเร็วนี่ผมยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เมียนมาเนี่ยไม่ได้ตายเร็วตายมากไปกว่าที่เราเห็นอยู่
อืมครับ ครับครับ ครับครับ
นะครับอันนี้ยืนยันส่วนประเด็นที่3ที่ว่า เรารณรงค์ใส่หน้ากากให้เข้มข้นขึ้นอันนี้จริงครับเพราะว่าช่วงตั้งแต่มีข่าวที่เมียนมาก็ เราก็ใช้คำว่าอะไรเรารณรงค์เพิ่มเติมว่าจากเดิมที่ประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัย
ครับ
เวลาอยู่ในที่ชุมชน
ครับ
ล้างมือบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่างแต่ที่เราให้ความสำคัญมากคือเรื่องการใส่หน้ากากเวลาที่เข้าไปในที่ชุมชน
อืม ครับ
ช่วงหลังก็สังเกตว่าจะย่อหย่อนกันไปบ้าง
อืมครับใช่ใช่
เพราะเชียงรายเราไม่มีคนไข้ติดเชื้อมา
ครับ
156 157 วันแล้ว
ครับ
นะครับเราไม่มีคนไข้เลยนะครับผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาอาจจะย่อหย่อนกันตอนนี้ก็เลยมีการ กระตุ้นในทุกๆสื่อนะครับรณรงค์ให้ทุกคนหันกลับมาใช้หน้ากากอนามัยให้เข้มข้นให้มากขึ้น
ครับ
แต่ไอ้ที่ว่าปรับ200เนี่ยผมเท่าที่ผมทราบยังไม่มีมาตรการเช่นนี้
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นมาตรการทางสังคมที่อาจจะมีการตกลงกันในเชิงมาตรการสังคมป้องปรามอะไรกันหรือไม่
อ๋อครับ ครับ
แต่นโยบายภาครัฐโดยตรงเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ได้มีนโยบาย
ครับ
เสนอเป็นทางการว่าจะให้มีการปรับ200 บาทนะครับผมยืนยันว่าไม่มีครับ
ครับครับ ครับน่าจะเป็นการเตือนกันมากกว่าแล้วก็น่าจะมีบริการถ้าเผื่อว่าไม่ได้พกมาน่าจะมีบริการครับสำหรับด่านที่ต้องผ่านในจุดต่าง
ถูกต้องครับ ก็ตอนนี้เราก็พยายามเติมตรงนี้ให้นะครับถ้าใครมีความต้องการเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยถ้าเห็นว่ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าทางสาธารณสุขเราก็พอที่จะสนับสนุนได้แต่ผมเชื่อครับว่าตอนนี้ทุกครัวเรือนเนี่ยทุกบ้านเนี่ยมีหน้ากากผ้า
ๆครับ อืมมีหน้ากากแน่นอนครับ
นะครับประจำตัวกันอยู่แล้วครับเพียงแต่เราอาจจะเอามาทำความสะอาด
ครับ
ซักตากทำความสะอาดให้มันกลับมาใช้ได้ดีเหมือนเดิมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องระวังครับเป็นมาตรการที่ควรทำครับ
ครับ ครับอีกข้อหนึ่งนะครับแหมผมเองฟังก็ไม่อยากเชื่อ มาจากโซเชียลมีเดียนี่แหละนะครับว่ามีการระบาดเนี่ยพม่าปิดข่าวตอนนี้เลยเข้ามาถึงท่าขี้เหล็กแล้ว5,000 คน <laughs> คุณหมอว่าไงครับ
อ๋อ ผมเวลาผมให้ข้อมูลเนี่ยผมให้ข้อมูลเป็นทางการนะครับ
ครับ
ซึ่งข้อมูลที่ผมอ้างอิงเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทางเมียนมาเนี่ยโดยกระทรวง สาธารณสุขเขาชื่อกระทรวง เขาใช้ชื่อกระทรวงว่าถ้าแปลเป็นไทยก็กระทรวงสาธารณสุขและการกีฬาแห่งสหภาพเมียนมา
ครับ ครับ
เขาแถลงเป็นทางการกับองค์การอนามัยโลกเป็นรายวันนะครับเพราะนั้นข้อมูลที่ผมนำเสนอเนี่ย
ครับ
เป็นข้อมูลรายวันที่เขานำเสนอองค์การอนามัยโลกครับ
ครับ
เพราะนั้นข้อมูลจะอัปเดตทุกๆช่วงกลางคืนครับ
ครับ
อย่างตัวเลขพันกว่าคนเนี่ยผมก็อ้างอิงตัวเลขเมื่อวาน
ครับ
อย่างวันนี้ถ้าจะดูว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ต้องรอช่วง กลางคืนอีกทีหนึ่ง
ครับครับคุณหมอมีข้อแนะนำ
ครับไม่
นะครับ
คือไม่ผมเรียนอย่างนี้คือเวลาเราได้ข้อมูลเนี่ยเราต้องฟังข้อมูลที่มันเป็นมาตรฐานเดียวกันไม่งั้นมันอ้างอิงอะไรไม่ได้นะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับครับ
ผมอยากจะคือทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราคุยกันไม่เข้าใจเพราะนั้นตอนนี้ผมก็ต้องอ้างอิงตัวเลขที่เขาแถลงกับองค์การอนามัยโลกครับ
ครับ ครับ ครับก็ถ้าเผื่อว่าประชาชนมีความสงสัยข้องใจหรือตื่นตระหนกกังวลใจอย่างไรสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายหรือไม่ครับ
ได้ครับได้ทันทีครับเราก็มีสายตรงนะครับผมขออภัยพอดีเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์เรื่องเบอร์สายตรงมานานแล้วนะครับ
ครับ อ๋อครับใช่ใช่
แต่ว่าสามารถใช้เบอร์1669ก็ได้นะครับโทรเข้าไปเขาก็จะมีเบอร์ประสานงานให้ครับผมครับ
ครับครับก็ขอบพระคุณคุณหมอนะครับก็มั่นใจได้นะครับพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายทุกท่านนะครับว่าจังหวัดเชียงรายเรายังไม่มีผู้ติดเชื้อเลยและความตรวจสอบที่เข้มข้นของส่วนราชการของเรานั้นเข้มข้นแน่นอน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ไม่ได้ที่จะปรับนะครับถ้าท่านไม่ใส่หน้ากากเพียงแต่ว่าเราจะเตือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะ
ใช้เป็นว่าเราขอความร่วมมือครับผมครับเพื่อทุกๆคนครับผม
ขอความร่วมมือดีกว่า ครับครับ
แล้วก็ผมต้องนำเรียนว่าภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประจนปัสกุลเนี่ย กระบวนการในการทำงานของเราเนี่ยทำเต็มที่นะครับในพื้นที่ที่เราจะเพิ่มเติมเรื่องของความเข้มข้นนะครับ
ครับ
ก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นอาทิตย์แล้วครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องให้ความมั่นใจ
ครับ
แล้วก็สบายใจครับ
ครับขอบพระคุณ นายแพทย์ทศเทพบุญทองนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายที่กรุณาให้เวลากับทางรายการนะครับเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจแล้วก็ไม่ตระหนกจนเกินไปครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ครับขอบพระคุณครับยินดีครับผม